อ่ะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังเนาะ article นะลูก article คืออะไร article ก็คือคำนำหน้านามเนาะนำหน้านาม มันก็จะมีพื้นพื้นพื้นเลยก็คือ a an the แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไร no article คือไม่ต้องใส่เออคราวนี้อ่ะเราจะแบ่งประเภท พี่อธิบาย a กับ an ก่อน เพราะว่า a กับ an อ่ะมันเหมือนกันอ่ะคือใช้กับสิ่งที่มีหนึ่งอันหนึ่งชิ้นหนึ่งตัวหนึ่งสถานที่ขอแค่เป็นหนึ่งนะลูก ใช้กับชื่อโรคก็ได้ เช่น เวลาเราจะบอกว่าเราปวดหัวอย่างเงี้ย เราก็จะพูดว่า I have a headache คือจะมี a ก่อนนะ a headache หรือใช้กับอาชีพ คือเวลาที่เราจะพูดถึงอาชีพอะไร เราจะพูด a an นำเสมอ อย่างเช่น I want to be a doctor ฉันอยากเป็นคุณหมอก็จะมี a นำ หรือแม้แต่บอกว่า my father is a teacher พ่อของฉันเป็นครู ก็มี a an นำอาชีพเนาะเออแล้วก็ใช้กับนามไม่ชี้เฉพาะ ก็คือ แบบอย่างเช่นคำว่าที่ต้นไม้แฟนพัดลมคือแบบคำทั่วๆไปอ่ะ ใช้กับคนสัตว์สิ่งของสถานที่ทั่วๆไป ทั่วๆไปที่แบบไม่ได้เป็นชื่อสมมติว่า school อย่างเงี้ย a school โรงเรียนได้ แต่ถ้ามีชื่อโรงเรียนแล้ว ห้ามใส่ a เนาะเออเพราะถ้ามีชื่อโรงเรียนแล้วจะกลายเป็น no article คือมันมีชื่อชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่อะไร เพราะว่ามีความเป็นเฉพาะในตัวอยู่แล้วนะลูก พี่ให้หนูจดตรงนี้เพิ่มเติมลงตรง no article นิดนึงนะลูก โอเค อ่ะ อธิบายต่อเนาะ คราวนี้อย่างที่พี่พูดเลยคือ a กับ an มันเหมือนกันขนาดนี้ สิ่งที่ต่างกันเพียงอย่างเดียวคือ an ใช้กับคำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงออ่างนะลูก เออ พี่ขอไม่พูดเรื่องว่าขึ้นต้นด้วยสระ เพราะว่าต่อให้บางคำนะลูก มันขึ้นต้นด้วย a e i o u แต่ถ้ามันไม่ออกเสียงออ่าง มันใช้ an ไม่ได้ อย่างเช่นคำว่า university เออหนูน่าจะรู้จักคำนี้อยู่ university คือมหาวิทยาลัยเนาะ เฮ้ย มันแบบว่ามันเป็นตัว U นะ แต่มันอ่านว่า U มันไม่เป็นออ่างเลย แบบนี้คือใช้ an ไม่ได้เนาะ ใช้ได้แค่ a หรือไม่ก็ the เพราะฉะนั้นพี่เลยโฟกัสว่าให้หนูลองออกเสียงคำนั้นๆก่อนที่จะใส่ โอเค ถ้ามันเป็นออ่าง ไม่จำเป็นต้องเป็น a e i o u ก็ได้ อย่างเช่นสองคำนี้ honest คำแรก honest คืออ่านสองคำนี้ไม่ต้องออกเสียงตัว h นะลูก มันออกเสียงที่ตัว o เลย honest แปลว่าซื่อสัตย์ อันนี้ใช้ an หรือ hour hour แปลว่าชั่วโมง ก็ใช้ an เนาะแบบนี้ อ่ะเพราะฉะนั้นให้จำให้ดีออกเสียงออ่างถึงจะใช้เนาะ คราวนี้ถัดมา the บ้าง the ใช้กับเครื่องดนตรี the piano the guitar อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็สถานที่ทางธรรมชาติ ยกเว้นภูเขา จดไว้ตรงไหนก็ได้ ยกเว้นภูเขา อย่างเช่น the sea ทะเล the river แม่น้ำ the waterfall น้ำตก เนี่ย พวกนี้ใช้ได้หมดเลย แต่จะไม่มี the mountain นะลูก ห้าม ถัดมาคำนามที่กล่าวซ้ำรอบที่สอง อ่านแล้วก็ยังงงเนาะ อ่านแล้วก็ เอ๊ะ อะไรนะ คำนามกล่าวซ้ำรอบที่สองคืออะไร เออ มันคือ สมมติว่าเราพูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่ง สมมติพี่พูดถึงโทรศัพท์แล้วกัน พี่จะบอกว่า เออ พี่อะไปเจอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมา ตอนพูดครั้งแรกพี่ก็พูดว่า a phone ใช่ไหม I find a phone ฉันเจอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมา หรือ I, I see ก็ได้ I see a phone แล้วพอคราวเนี้ยพี่จะพูดถึงโทรศัพท์นั้นซ้ำอีกรอบหนึ่งว่าแบบ เฮ้ย โทรศัพท์อ่ะ มันน่าสนใจมากเลยอ่ะแกอะไรอย่างเงี้ย คือการพูดถึงครั้งที่สอง แสดงว่าตอนที่พูดครั้งที่สองอ่ะ เรารู้แล้วว่าเราพูดถึงสิ่งไหนอยู่ ถูกปะเพราะเราเคยพูดถึงมันแล้วครั้งหนึ่ง นั่นแปลว่ามันจะกลายเป็นชี้เฉพาะ เออ หรือให้หนูทำความเข้าใจแบบนี้ว่า ถ้าเราพูดถึงคำไหนก็ตาม แล้วเรารู้ว่ามันคือสิ่งไหนเลยอ่ะ อันนั้นคือชี้เฉพาะ สมมติพี่พูดว่า a dog หมา อันนี้คือยังไม่ชี้เฉพาะนะ ไม่รู้อะไรเลย รู้แค่หมา แต่ถ้าพี่เริ่มพูดลักษณะมันเข้าไป เออ แบบว่า อ่ะ big black dog หมาตัวใหญ่สีดำ อันนี้เริ่มชี้เฉพาะแล้ว ก็จะใช้ the เนาะ เออ ให้แยกให้ออกว่าอันไหนชี้เฉพาะ อันไหนไม่ชี้เฉพาะเนาะ เออ ถัดมา การบอกลำดับที่ อย่างเช่น the first the second the third ลำดับที่ เอ่อ แบบนี้จะใช้ the นำเสมอนะลูก แล้วก็ เออเออ พูดอีกทีหนึ่งลำดับที่ใช้กับอะไรบ้าง คำว่า number คือแบบจำนวนเลขปกติกับลำดับที่มันต่างกันเนาะ ลำดับที่ให้นึกถึงวันที่ ที่แบบ เฮ้ย พอถ้าเป็นวันที่หนึ่งอะ สังเกตหนู หนูจะต้องแบบใส่หนึ่งแล้วก็ st แบบสอง nd สาม rd อะไรแบบเนี้ย เพื่อบอกความเป็นวันที่อ่ะสี่ th แล้วก็หลังจากนั้นจนถึงยี่สิบก็คือใช้ th หมด อย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าเป็นแบบมีความบอกเป็นลำดับที่อย่างเงี้ย คือใช้ the นำนะลูก ต้องใช้ the แต่ถ้าหนูบอกแค่แบบมีหมาหนึ่งตัว มีหมาสองตัว อันนั้นไม่ต้องเนาะ ต่างกันลำดับที่กับกับจำนวนปกติเนาะ คราวนี้ถัดมาคำนำชี้เฉพาะก็อย่างที่พี่ว่าแหละว่าถ้าพูดแล้วรู้รู้ว่าหมายถึงสิ่งไหนอยู่ อันนั้นคือชี้เฉพาะ แล้วก็ comparison คือขั้นสูงสุดคือ the est ที่แบบเวลาขั้นสุด ไม่รู้หนูจะจำได้ไหมอย่างเช่น the best อย่างเงี้ยดีที่สุด หรือพวก est หรือว่าพวก most ทั้งหลาย ต้องมี the นำหน้านะลูก เออ แล้วก็ไอนามชี้เฉพาะที่จะเจอบ่อยนะลูก อย่างเช่น จะบอกว่า เอ่อ อันนี้ก็ได้ดูข้อห้าเลย My sister watch the news on จุดๆ television น้องสาวหรือว่าพี่สาวฉันเนี่ย ดูข่าวบนโทรทัศน์
ค่ะ
ถ้าพูดถึงการใช้เฟอร์นิเจอร์ เอ่อ คนนั้นคนนี้ใช้เฟอร์นิเจอร์ คนนั้นดูทีวี คนนั้นฟังวิทยุ คนนั้นนอนเตียงอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านคนคนนั้น มันถือว่าชี้เฉพาะนะลูก เนี่ย ถ้าพูดบอกว่าถ้าเหมือนเราพูดอะว่า แม่ดูทีวีอยู่ เราก็รู้ว่าแม่ดูอยู่ที่ไหน ถูกปะดูอยู่เครื่องไหน เออ มันทีวีในบ้านเรา อย่างเงี้ย มันจะเป็นชี้เฉพาะ เออ ให้หนูระวังพวกนี้ให้ดี จะใช้ the เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้อะเติม the ไปก่อน เออ ถ้าเป็นแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน หรือพวกสถานที่ เอ่อ the school the bank มักจะนำด้วย the นะลูก เออ เพราะคำถามเวลาเราถามอะ มันค่อนข้างจะรู้อยู่แล้ว อย่างเช่น เหมือนเพื่อน เหมือนแม่ถามว่า วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอ แม่ก็รู้อยู่ว่าโรงเรียนที่แม่พูดถึงอะ มันหมายถึงโรงเรียนไหน เออ เพราะเราเรียนโรงเรียนไหน อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราพูดแล้วรู้ว่าคืออันไหนคือชี้เฉพาะนะลูก เออ อ่ะ ถัดมา no article คือพวกนี้คือไม่ต้องใส่อะไรเลย ห้ามใส่ เนาะ มีชื่อประเทศ ยกเว้นสามประเทศนี้ the ยู เค the ยู เอส เอ the Philippines เพราะว่าเขาใช้ the นำหน้า แต่ประเทศอื่นอีก สองร้อย กว่าประเทศทั่วโลกไม่ใช้ the เหมือนไทยแลนด์อะ เวลาเราจะเรียกไทยแลนด์ก็คือไทยแลนด์เลย เราจะไม่แบบอะ Thailand and Thailand the Thailand ไม่เนาะ
ค่ะ
เออ ห้ามแบบนั้นเพี้ยนมากผิดเลย เออ ต้องแบบเป็นชื่อไปเลยเนาะ หรือพวกมื้ออาหาร มื้ออาหาร อย่างเช่นคำว่า breakfast มื้อเช้า lunch มื้อเที่ยง dinner มื้อเย็น อย่างเงี้ย เออ หรือพวกเกมก็บอกชื่อเกมได้เลย กีฬาก็บอกชื่อกีฬาได้เลย ทวีปก็พูดได้เลย เอเชีย Southeast Asia เมืองหลวง หรือแม้แต่จังหวัดปกติ เมืองปกติ ก็ไม่ต้องใส่ หรืออะไรที่มีชื่ออยู่แล้วอะลูก เออ ชื่อคนหรือชื่อหมาที่เราตั้งให้อย่างเงี้ย เออ อะไรก็ตามที่มีชื่อชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่ a an the เพราะว่ามันมีความเป็นชี้เฉพาะในตัวสมบูรณ์อยู่แล้วนะลูก เออ แค่นั้นเนาะ